สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไอซ์สไตล์ Channel นะครับผมสำหรับคลิปแนะนำ deck ในวันนี้นะครับ ก็คือเจ้าเป็ดนักรบนะครับกาล่าเนกิกาไนท์วีนะครับกับคู่หูของเขากาล่าทันเดอร์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู deck list กันก่อนนะครับ ว่าใน deck มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมก็มีกาล่าทันเดอร์นะครับสี่ใบกาล่าเนกิกาไนท์วีสี่ใบกาล่าจิกุซากุมะสองใบโคแบ็ก V หนึ่งใบ แล้วก็โคโรท็อก V หนึ่งใบนะครับ ต่อไปไอเทมนะก็จะมีตะข่ายจับคืนสี่ใบ สับเปลี่ยนโปเกมอนสี่ใบ ควิกบอลสี่ใบ ลูกโป่งสามใบ เชือกหลบหนีหนึ่งใบ ทูลสแคปเปอร์หนึ่งใบนะครับ ต่อไป support นะครับจะเป็นคำสั่งบอสสี่ใบ โซเนียสี่ใบ งานวิจัยศาสตราจารย์สี่ใบ แล้วก็ชิบะหนึ่งใบนะครับ ต่อไป stadium ครับมีเทรนนิ่งคอร์ดนะครับสามใบนะครับผม ต่อไป Energy ก็จะเป็นพลังงานพื้นฐานธาตุต่อสู้นะครับสิบห้าใบนะครับผม อันนี้แนะนำนิดนึงนะครับผมสำหรับชิบะนะครับผมหนึ่งใบอาจจะเปลี่ยนเป็นคูลาละก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่น deck นี้กันเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยพระเอกของเรานะครับก็คือเจ้าสองตัวนี้นะครับผมเราจะใช้ combo กันนะครับเราจะพูดถึงกาล่าเนกิกาไนท์วีก่อนนะครับผม ความสามารถของเขานะครับหอกแห่งคำสาบานนะครับ turn ของฝ่ายเรานะครับ ตอนที่โปเกมอนนี้นะครับออกมาจาก bench และมาที่ตำแหน่งต่อสู้นะครับ ใช้ได้หนึ่งครั้งครับเลือกพลังงานต่อสู้ที่ติดกับโปเกมอนบนกระดานฝั่งเราตามชอบนะครับ ย้ายมาติดที่โปเกมอนนี้นะครับผม ก็คือว่าสมมติว่าตอนนั้นมีบนกระดานฝั่งเราเนี่ยมีจี้ต่อสู้ติดไว้สักสามใบอย่างเงี้ยอันนี้ยังไม่ได้ติดตัวนี้นะอาจติดตัวอื่นสามใบใช่ไหมแล้วก็วางตัวเนกิกาไนท์วีที่ bench แล้วก็สลับเอาเขาขึ้นมาปุ๊บก็เอาจี้สามใบนั้นน่ะที่ติดกับโปเกมอนตัวอื่นน่ะย้ายมาที่ตัวนี้ แล้วเราก็สามารถโจมตีท่าสองร้อย ดาเมจของเขาได้เลยนะครับผม ก็ deck นี้จะเน้นแบบเน้นความไวนะครับผมเพราะว่ามันสามารถโจมตีสองร้อยได้แบบเร็วมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเติมจี้ยังไงให้ได้สามจี้ใน turn หนึ่งนะครับผม เราจะใช้ความสามารถของเจ้าทางขวานี้นะครับผมก็คือกาล่าทันเดอร์นะครับ ความสามารถนะครับชาร์จขาแข็งแรงนะครับใน turn ฝ่ายเรานะครับ เมื่อนำการ์ดนี้จากมือวางบน bench นะครับ ใช้ได้หนึ่งครั้งนำการ์ดพลังงานต่อสู้ได้สูงสุดสองใบจากบนมือเรามาติดที่โปเกมอนนี้นะครับผม ก็คือพอมันลงมาปั๊บก็เอาจี้บนมือเรานะสองใบติดตามมาด้วยใช่ไหมเราก็ติดจากมือเพิ่มอีกหนึ่งใบประมาณนี้ แล้วเราก็ retreat ตัวหน้าลงมา แล้วก็เอาเนกิกาไนท์วีที่เราบอกไปเมื่อกี้ขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็ดูดจี้ไปติดที่กาเนกิกาไนท์วีแล้วก็ตีสองร้อยประมาณนี้เลยจะเป็นการ combo กัน เพราะว่าเพราะว่ากาล่าทันเดอร์วีเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นอ่า ค่าหนีเนี่ยจะหนีฟรี เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ให้กาล่าทันเดอร์ไปอยู่ตัวหน้าไปอยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้ก่อนนะครับ แล้วเราก็เอากาล่าทันเดอร์อีกใบหนึ่งที่อยู่บนมือเราเนี่ยลงไปที่ bench พร้อมกับจี้ต่อสู้สองใบที่มือมาติดที่ตัวที่ลง bench เมื่อกี้ เสร็จแล้วปั๊บก็ติดจี้จากมืออีกหนึ่งใบเป็นสามจี้ไปที่กาล่าทันเดอร์ที่ bench แล้วใช่ไหมแล้วก็ลงกาล่าเกนิเนกิ ทุย แล้วเราก็ลงกาล่าเนกิกะไนวีที่ bench อีกตัวหนึ่งปั๊บแล้วเราก็ retreat กาล่าทันเดอร์ที่มัน retreat ฟรีตัวหน้าลงมาเอาเนกิกะไนวีขึ้นไป แล้วก็ใช้ความสามารถของเขาดูดจี้กาล่าทันเดอร์ ที่ลงจากมือเมื่อกี้พร้อมจี้สามใบอ่ะขึ้นไป แล้วก็ทำการโจมตีสองร้อย ผมไม่แน่ใจว่า ฟังแล้วจะเข้าใจมากแค่ไหนนะครับ แต่ว่า จะเข้าใจมากขึ้นเมื่อไปดู gameplay นะครับผมอันนี้อันนี้อาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็ลองนึกนึกภาพเอาแบบจินตนาการไปก่อนนะครับพอ gameplay จะเข้าใจมากขึ้นนะครับผมส่วนท่าโจมตีของกาล่าทันเดอร์นะครับก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมโดยจะทำการโจมตี เจ็ดสิบ ดาเมจนะครับผมใช้ สอง จี้ต่อสู้ หนึ่ง จี้ใส่นะครับถ้าหากต้องการนะครับทิ้งพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้นะครับทั้งหมดเลยที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับแล้วจะทำให้โปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับจะติดสภาวะชานะครับก็คือว่าเลือกได้ว่าเราจะทิ้งไหมถ้าทิ้งก็เขาก็จะชานะครับแต่ถ้าไม่ทิ้งก็จะโจมตี เจ็ดสิบ ดาเมจเฉยๆนะครับโอเคเดี๋ยวจะมีตัว โปเกมอน อีกตัวหนึ่งนะครับในการตัวช่วยนะก็คือกาล่าจิกุซากุมะนะครับผมความสามารถนะครับหัวร้อน ใน turn ฝ่ายเรานะครับเมื่อนำการ์ดนี้จากบนมือวางที่ bench นะครับผมใช้ได้หนึ่งครั้งวางตัวนับ damage หนึ่งตัวที่โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวนะครับผม ก็เราเอามาทำเพื่ออะไรนะผมอ่ะอย่างเนกิกะไนวีเนี่ยมันโจมตีสองร้อยใช่ไหม ซึ่ง V บางตัวเนี่ยเขาไม่ได้เลือดสองร้อยเขาเลือดสองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตีโจมตีสองร้อยเนี่ย สมมติว่าซุยคุนเนี่ยอ่ะซุยคุน V ก็ได้สองร้อยสิบเลือดเขาสองร้อยสิบซึ่งเราตีสองร้อยอ่ะซุยคุนไม่ตายเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องก่อนโจมตีเราอาจจะต้องใช้ความสามารถของกาล่าจิกุสกุมะวางที่ bench แล้ว วาง damage สิบไปที่ซุยคุน V ก่อนแล้วเราจากนั้นค่อยโจมตีสองร้อยแล้วก็น็อกเอาเขาได้อย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เราเอามาช่วยเติม damage เล็กๆน้อยๆสิบ ยี่สิบว่าไปนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู item นะครับอันนี้ก็เป็น item ที่สำคัญของ deck นี้เหมือนกันครับก็คือตะข่ายจับคืนนะครับผม เลือกโปเกมอนฝ่ายเรานะครับผมยกเว้นโปเกมอน V หรือ จี เอ็กซ์ นะหนึ่งตัวนำกลับขึ้นมือแล้วก็การ์ดที่ติดอยู่ทุกใบที่เอากลับขึ้นมือเมื่อกี้ทิ้ง การ์ดหมดเลยทิ้งตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับ เอ่อ item อันนี้เอามาใช้กับตัวอะไร เราเอามาใช้กับกาลาร์ ธันเดอร์นะครับผม ก็คือสมมติว่ากาลาร์ ธันเดอร์เนี่ยตัวที่ลงมาจากมือที่ bench เนี่ยแล้วดูดูจี้มาติดที่เขาแล้วเนี่ยแล้วก็เนกิกะไนท์ใช้ความสามารถดึงจี้ขึ้นไปโจมตีแล้วเนี่ยกาลาร์ ธันเดอร์ที่ลง bench เมื่อกี้มันจะไม่มีประโยชน์ละ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการ ตะข่ายจับคืนนะครับผมเอากาลาร์ ธันเดอร์ตัวที่อยู่ bench เมื่อกี้ขึ้นมือ แล้วเราก็สามารถลงเขาใหม่ใน turn หน้าพร้อมกับจี้สองใบบนมือมาแปะเขาเพื่อทำการ combo อีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผมอันนี้นึกภาพออกไหมผมไม่แน่ใจว่านึกภาพออกไหมนะถ้าผมพูดพูดปากเปล่าอ่ะอืมแต่แต่เดี๋ยว ย้ำอีกครั้งหนึ่งดู gameplay แล้วจะรู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นฟังอันนี้ไปก่อนนะครับผมหรือจะยกกาลาจิกุซากุมะก็ได้ พอลงเขาปุ๊บวาง ดาเมจ สิบใช่ไหมแล้วก็ตะข่ายจับคืนขึ้นมาแล้วก็ลงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วางอีกสิบอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ก็ได้นะครับจะตัวนี้ก็ได้นะครับผมก็มีเราจะใช้ตะข่ายจับคืนนะครับกับสองตัวนี้นะครับผมเจ้าตัวนี้กับ Thunder นะครับผม โอเคนี่สำหรับในส่วนของตะข่ายจับคืนนะครับผมที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยใน deck นี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาดู support อีกอันนึงนะครับก็คือโซเนียนะครับผมอันนี้ก็เป็นแบบว่าที่จริงเป็นการ์ดเก่าแล้วแต่ว่าหลายๆ deck ก็ไม่ค่อยใส่กันแล้วก็ไม่ค่อยนิยมนะครับผมแต่ว่าสำหรับ deck นี้นะครับก็ จำเป็นต้องใส่เหมือนกันนะครับผมก็คือความสามารถนะครับผม เลือกโปเกมอนพื้นฐานนะครับได้สูงสุดสองใบหรือการ์ดพลังงานพื้นฐานได้สูงสุดสองใบจาก deck เราให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือนะครับ ก็คือจะเอาโปเกมอนพื้นฐานก็ได้สองใบหรือว่าจะเป็นพลังงานพื้นฐานก็ได้สองใบจาก deck นะครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะเลือกสองอย่างไม่ได้ ก็คือณตอนนั้นนะบนมือเราเรามีกาล่าทันเดอร์อยู่ใช่ไหมแต่ว่าไม่มีจี้ใช่ไหมเราอาจจะเอาโซเนีย แล้วเอาจี้พื้นฐานต่อสู้สองใบขึ้นมือปึ๊บปึ๊บแล้วค่อยลงทันเดอร์พร้อมกับจี้พื้นฐานที่เอาขึ้นมือเมื่อกี้ตามไปประมาณนี้ก็ได้หรือสลับกัน มีจี้สองใบบนมือแต่ไม่มีทันเดอร์ก็ใช้โซเนียเอาทันเดอร์ขึ้นมาแล้วก็ทำแบบเมื่อกี้เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับผมเอามาแบบว่าเผื่อแบบไม่มีจี้หรือไม่มีทันเดอร์ประมาณนี้นะสำหรับโซเนียนะครับผม โอเคก็ ประมาณนี้เลยสำหรับวิธีการเล่น deck นี้นะครับอาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีอ่าเขาเรียกว่าขั้นตอนเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าพอเล่นแล้วรับรองว่าสนุก อันนี้อันนี้ส่วนตัวคือเล่นแล้วมันสนุกนะครับถ้าหากว่าการขึ้นดีจริงๆเลยอะโอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่าเพื่อ กันความงงของหลายๆคนที่ฟังอยู่นะ ตรงนี้นะครับผมโอเคไปดู gameplay กันเลยครับผม
มาดู gameplay ของ deck เนกิกาไนท์นะครับผมฝ่ายตรงข้ามเป็น deck แลคอซ่านะครับ และเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะฮะวางแลคอซ่าวีที่ bench นะครับแล้วก็ติดจี้ไฟไปที่เขานะฮะแล้วก็จบ turn นะฮะมาฝั่งของเนกิกาไนท์นะฮะ ใช้โซเนียนะครับ เอากาล่าทันเดอร์นะครับกับ กาล่าเนกิกะไนท์ V นะครับขึ้นมา วางกาล่าทันเดอร์นะครับที่ bench นะครับแล้วก็สามารถนะครับดึงจี้ต่อสู้จากมือครับมาติดที่เขาได้ แล้วก็วางกาล่าเนกิกะไนท์นะครับสองตัวที่ bench วางเทคนิคคอร์ดแล้วก็ใช้ความสามารถโคแบ็กนะครับจั่วการ์ดจนครบ หกใบบนมือ ติดจี้ต่อสู้ไปที่กาล่าเนกิกะไนท์นะฮะแล้วก็ retreat ทันเดอร์ลงมานะครับเนกิกะไนท์ขึ้นไปแล้วก็ความสามารถดูดจี้มาที่เขานะครับสามจี้ตีสองร้อยนะครับเช็คไพ่ไปสองก่อนนะครับผม มาฝั่งของแรคคอซ่านะครับ ติดจี้ไฟฟ้าไปที่แรคคอซ่า V นะครับแล้วก็ใช้เครื่องหอมวิวัฒนาการนะครับ เอาแรคคอซ่า vmax นะครับขึ้นมาแปลงร่าง แล้วก็ใช้ความสามารถของแรคคอซ่า vmax นะครับทิ้งบทมือจั่วใหม่สามใบนะครับ วางแรคคอซ่า V ที่ bench นะครับแล้วก็วางป่าโทพิวะทับไปนะครับ แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์นะครับทิ้งบนมือจั่วใหม่เจ็ดใบ วางเมลิฟสองตัวที่ bench นะครับ วางโคโรท็อก V นะครับไปที่ bench อีกหนึ่งตัว แล้วก็ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับเอาโคโรท็อก V ขึ้นไปแทนนะครับ แล้วก็ใช้เอ้ยไม่ใช่ฮะใช้ป่าโทคิวะนะฮะทิ้งหนึ่งใบแล้วก็เอาจี้พื้นฐานจาก deck ขึ้นมาได้หนึ่งใบนะครับเอาจี้ไฟฟ้าขึ้นมานะฮะ ใช้ความสามารถโคโรท็อกนะครับจั่วการ์ดจนครบสี่ใบบนมือเพราะว่าอยู่ตำแหน่งต่อสู้นะครับแล้วก็จบ turn นะฮะมาฝั่งของเนกิกาไนท์นะฮะ ใช้ป่าโทคิวะนะครับผมทิ้งการ์ดหนึ่งใบนะครับเอาจี้พื้นฐานหนึ่งใบขึ้นมานะครับจาก deck ก็คือจี้ต่อสู้นะครับใช้ตาข่ายจับคืนครับเอากาลาทันเดอร์ขึ้นมือแล้วก็วางเขาใหม่นะครับแล้วก็เอาจี้สองใบลงมาด้วยนะครับมาติดที่เขา ติดลูกโป่งไปที่เนกิกาไนท์นะครับแล้วก็ retreat นะครับเอาเนกิกาไนท์ตัวใหม่ขึ้นมาแล้วก็ความสามารถครับดูดจี้สามจี้นะครับมาติดนะครับ ตอนนี้พร้อมโจมตีแล้วนะฮะแล้วก็ทำการโจมตีสองร้อย ดาเมจนะครับ take ไพ่ไปอีกสองนะครับ มาฝั่งของแรคคอซ่านะครับ ใช้ป่าโทคิวะนะครับผมทิ้งหนึ่งใบเอาจี้ขึ้นมือนะครับ ก็คือจี้ไฟฟ้านะครับเอามาติดที่แรคคอซ่า vmax นะครับ แล้วก็ใช้ผู้ฝึกนกนะครับผมสลับโปเกมอนของเรานะครับแล้วก็โจการ์ดจาก deck สามใบ แปลงร่างโมโคโคนะครับผม หนึ่งตัว แล้วก็ใช้ควิกบอลนะครับ เอาแรคคอซ่า V นะครับอีกตัวหนึ่งขึ้นมาวางที่ bench แล้วใช้ความสามารถโมโคโคนะครับเอาจี้จากหลุมนะครับหนึ่งใบมาติดที่โปเกมอนบน bench เราหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็โจมตีนะครับผม ถอดจี้นะครับผมลูกละแปดสิบนะครับสองลูกก็หนึ่งร้อยหกสิบบวก base เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ดาเมจนะครับ กลับมาฝั่งของเนกิกาไนท์นะฮะ ใช้ป่าโทคิวะนะครับผม เอาจี้ต่อสู้ขึ้นมา แล้วก็ควิกบอลนะครับ เอากาล่าจิกุซากุมะนะครับขึ้นมา แล้วก็วางกาล่าจิกุซากามะสกุมะนะครับผม แล้วก็วางสิบ ดาเมจไปที่ลากาซ่าวีตัวหลัง แล้วก็ใช้คำสั่งบอสนะครับ เอาตัวที่มี ดาเมจขึ้นมานะครับ แล้วก็ retreat เนกิกาไนท์ลงมานะครับ เอาเนกิกาไนท์ตัวใหม่ขึ้นไป แล้วก็ความสามารถดูดจี้สามจี้นะครับ แล้วก็โจมตีลอสเออสองร้อย ดาเมจนะครับ บวกกับสิบที่วางไปเมื่อกี้นะครับ ทำให้น็อกเอาท์ไปนะครับ take prize ทั้งหมดไปนะครับ แล้วก็เนกิกาไนท์นะครับ เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผม สำหรับ deck นี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าจาก gameplay นะมันสามารถทำ damage สองร้อย ได้แบบภายใน turn เดียวได้เลยนะครับเพราะว่าแล้ว deck นี้สามารถโจมตีได้เร็วมากๆเลยนะครับแต่ว่าข้อนี้ก็มีข้อเขาเรียกว่าจุดอ่อนอยู่เพราะว่าถ้าหากว่าเนกิกาไนท์นะครับโดน ทำให้ความสามารถหายไปนะครับ combo นี้ก็จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะแบบว่าทำยังไงก็ได้อย่าให้ความสามารถของเนกิกาไนท์ V หายไปนะครับเพื่อทำเพื่อจะทำให้เราสามารถ combo ของเขาได้แบบได้ทุก turn นะครับก็คือแบบถ้าเขายังไม่ตายก็ retreat เอาตัวใหม่ขึ้นไปตีแทนอะไรเงี้ยฮะก็ตีได้สองร้อยเรื่อยๆนะครับ deck นี้ก็ถือว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับแล้วก็ ของใน deck ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่าหวังผลได้แบบว่าเอาไปแข่งขันให้มันแบบ ไปอยู่ top top ได้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่เคยเอาไปแข่งเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามีโอกาสก็อาจจะเอาไปแข่งนะครับอันนี้ <laughs> พูดส่วนตัวทำไมเนี่ยเอาเป็นว่าท้ายคลิปละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่ใน deck content แนะนำ deck ในคลิปต่อไปแล้วก็บ๊ายบาย